แผนกแข็ง คนเดียวอ่ะ ลองคนเดียวอ่ะ
ข้างบนยิงก่อนข้างบนก่อนดีกว่าไหมครับ
ข้างบนเป็นหลักก่อน ข้างบนรออยู่
ยืนจะไม่ไหว
กำลังเพลินเลยไม่พูด
พูดไม่ออกแล้วครับ
พอครับ
เหนื่อยจัดเลยมือ
เก่งไปหมดแล้ว
เอาดับน้ำตั้งไว้ข้างบนอ่ะ
ตั้งแล้ว
ตั้งแล้ว แน่นกว่าแน่นกว่า
เอาแค่พอตึงก่อนแล้วก็ยกระดับ
ลงนี่ลงลง
ดูระดับน้ำได้ไหม
ลงลงครับลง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 นิดลงเฮียลงนิดนึงข้างเฮียข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
ข้างนี้ถูกแล้ว
พี่ดึงตัวนั้นออกมาหน่อยตัว กดแผ่น
เอาลง
กดแผ่น เดี๋ยว อ๋อนี่ อ๋อถ้าเป็น โอเค
มาใส่ฝั่งนี้ก่อนเอ็นก่อน
ข้างล่างจับไปก่อนนะ
ไม่ต้องกลัว
เอาเล็งแล้วระหว่าง
สะบัดนั้นได้
ใกล้เคียงกัน
โอเคครับเอาแผ่นขึ้นครับโอเคแผ่นนู้นสว่างนะ
พี่แผ่งมันยาวไปหรือเปล่าทาง ระดับเนี้ยระดับ สว่างเลย
ไอ้ตัว
อ๋อสว่างอ้าวสว่างอยู่ข้างล่าง ขนาดพี่ถอยไอ้นี่ มันไม่เท่ากันนะเวลาแผ่นนู้นมันจะเข้าไม่ได้นะใช่ไหม
ใช่ประมาณนี้มั้งน่าจะประมาณ
อันนู้น
ยื่นฝ่าอันบนเนี่ยยื่นซ้ายมาก
แกได้ไม่สนิทไม่สนิท
ดันไหม
ถ้าอยู่ข้างบนใครจะช่วยจับเนี่ย
คนเดียวอ่ะ
มัดเอา
ใช่ต้องมีลูกมือคนหนึ่ง
อันนี้แผ่นกลาง
อ๋อเอาใหม่ใช่ไหม
เอียงๆเอาออกนะ
เบื้องให้ชิด
เดี๋ยวลูกค้าไม่จ่ายตังค์ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราพัดไป
เร็วเนาะ มันทำแล้ว step นึงมันก็ง่ายเลยคันนี้
มันอยู่ข้างล่างไงนะมันเร็วอ่ะ ลองขึ้นไปข้างบนนี่
ข้างบนไม่ได้อะ
ข้างบนโอ้กลัวสาขาสั่นปั๊บปั๊บปั๊บ
เสมอยังครับข้างบน
เรียบร้อยครับเลย
บ้านเราหลังคานู่นน่ะหลังคาตึกนู่นน่ะ
ดันลงมาอีกแผ่นนี้ปล่อยลงมาอีกนิดนึง เอาเลยเอาเลยดันให้ชิดก็ โอ้แน่นอนครับ
โอ้จับ
ได้ก็ใกล้เคียงแล้วมั้ง
อยู่นั่นนาน
อ้าว เรียบร้อย เร็ว
QC ตรวจสอบ
ถ้าอยู่ข้างบนมันไม่ได้นะมันต้องค่อยๆเดินค่อยจับ
คนเดียวด้วยเขาบอก อาจารย์บอกทำคนเดียวโอ้โห
ตามบ้านจริงไม่มีตัวให้ของเหมือนนี้
ทำไมไวแท้ ไม่ต้องผมขึ้นไปมันนาน
แรกไง
คนแรกไง
ต้องวิเคราะห์กันนะ
คนแรกก็ยัง
ดันมาหน่อยดัน
ลงข่าวช่องอะไรครับ
ช่องนี้แหละช่องกลุ่มไม่แหละนะดูในกลุ่มเลย
เดี๋ยวไม่กี่วันครับโผล่ยังยูทูบ
YouTube แล้วก็
ติดตั้ง
ในไลน์มันไฟล์มันไม่พอ ในไลน์ที่ในไลน์กลุ่มที่ทางเจ้าหน้า อาจารย์ก็เปิดนะไฟล์มันไม่พอมันจุ แต่ YouTube ไฟล์มันพอไหม เปิดให้ไปดูเดี๋ยวผมลงให้
โอ้ยทำไมฝั่งนู้นเนี่ยเขาทำเร็วฝั่งนี้ทั้งสองรอบเลยแหละ
อันนี้หลายคน
แต่ว่าไปนู่นหน่อยมันเลยมึงนี่นะ
สงสัยจะดูไวหรือเปล่าไม่รู้
นั่งร้านเยอะทางนี้
ไวแตกต่างกัน ทางนู้นหนุ่มๆเยอะไงหนุ่มๆ
หาไม่ได้ครับ
ให้ใกล้เคียงให้ใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียง
ได้อยู่ได้ครับได้อยู่ให้แผ่น
ริมอ่ะ
รางมันน่าจะไม่
ไม่ได้
ไม่ได้รางมันไม่เท่ากัน
จิ๊ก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 
อย่างนี้ก็จุดเสี่ยง
นี้ไม่ได้ครับนี่ มันจะลั่นตรงนั้นนะครับถ้าเหยียบตรงนี้ถ้าเหยียบตรง ได้ ยกเว้นว่ามีตัวรับ มีตัว L ตั้งตรงนี้ได้
เอาวัน เราไม่ได้ไปช่วยเขาวันเครื่องไปช่วยฝั่ง
ถ้ามี L รับเนี่ยได้
จะได้เสร็จ
แต่ถ้าไม่มี L รับปาไม่ได้ มันจะบิดแตกครับ
อาจารย์ครับที่บอกว่า ทำมุม กี่องศากับแสงอาทิตย์นะครับถ้าเกิดหลังคา
หลังคา
ไม่ได้มุม
ตามหลังคาเลยครับ
อ๋อตาม
ใช่ครับเพราะว่าดัดแปลงเราลำบากลำบากคือหนึ่งลำบากสองคือคอสเพิ่ม และอย่างไม่สวยด้วยครับเราไม่ทำ
หลังคามายังไงเราไปอย่างนั้นเลย
ยกเว้นลูกค้าบอกว่าเราอยากได้มันพอดีเลย แปลงไม่ได้มีมันจะมีความให้ปรับขึ้นได้
จ้ะ ถ้าต่ออนุกรมในสายมันจะต้อง วางบน หลังคาหรือว่าต่อวางกันตรงนี้ได้
วางบนหลังคาอยู่แล้ว
อ๋อ ฝนตกก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับได้กันน้ำได้
โอเค
แรงน้อย
กลัวจะพังกลัวมันขูด
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราหันไปทิศใต้จริงๆ
โอเค
แอมจะได้อยู่มา4 กว่า ไม่ต่างแอมนึงเลยนะครับ
ไปทางนี้
เพราะมันรับยิ่งแสงสีขาวตรงพาที่บ้านไหนยิ่งแอมเยอะ
อ๋อ
ใช่ครับ
มันต้องคลายนี่
มีเรียกตามตะวัน
เอางั้น
ไม่ถึงเอาออกอีก
มันต้องติดพื้นนะครับเดียว
ต้องคลายออก
เสียบนี่เลยได้ป่ะ
แล้วฟาร์มนี้ยกเลิกหมดแล้ว fix หมดแล้วเพราะว่ามอเตอร์มันเสีย
ไม่ได้ปีนไม่
มอเตอร์เกียร์เสียบ่อย
ผมเห็นมันหนักเขาเอามาขายกัน
นี่
ได้อะ
แอบเสียบ
ใช้ได้ครับ
เฮ้ยมันไม่ไป
คือเขายก
ติดหัวน็อตหรือเปล่าล่ะ
หมดแล้วเพราะว่าฟาร์มไม่ใช้แล้ว
ไม่ติดนะเพราะหัวเราเป็นอยู่กลางร่อง
ถ้าหมุนสายเยอะเสียคือก็ว่าเสียเนี่ยตอนเช้าอยู่ที่ตะวันออก
โอเค
อยู่งั้นนะ
อย่างนี้
ฝนตกแล้วแต่ก็ตกแล้ว
ครับคอสเยอะครับ คือมันมีช่วงที่บอกว่าการพัฒนาได้ครับแต่เพราะมันมีปัญหาในการโควิด
เอ๊ะ ดีกว่านี้เขายังเอานะ
โอเคไหม
โอเคครับโอเค
เขาเข้มแสง
อยู่ที่เขา
เดี๋ยวได้ถ่ายตัวนี้ไว้ก่อน
ทำเสร็จก่อนลงทีหลังเขาน่ะ
ตัวนี้เข้าไปนี่
จริงๆเมื่อกี้เราเอาลงมาเราต้องทำความสะอาดด้วย
โอเค